เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์โควิด1 9ที่เกิดขึ้นค่ะล่าสุดรวมถึงมาตรการต่างๆนะคะที่มีการเตรียมความพร้อมถึงมาตรการป้องกันโควิด1 9ที่สถานที่พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากช่วงนี้ค่ะเราจะไปสอบถามรายละเอียดกับท่านพงรัฐน์พิรมรัฐนผู้ว่ารชาชการจังหวัดตากซึ่งขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ ครับคุณสมสกุลคุณนัทนันครับค่ะท่านคะขอสอบถามค่ะในเรื่องของประเด็นศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านแม่หลาเนี่ยค่ะมีการดูแลเรื่องป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ายังไงบ้างคะ,ะก่อนอื่นเลยนะครับศูนย์พักพิงแห่งนี้ขออนุญาตท้าความนิดนึงครับเป็นศูนย์พักพิงที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับผู้หนีภัยการสู้รบในประเทศเน,นมียนะครับซึ่งตั้งมาก็ร่วมๆจะ30ปีแล้วนะครับ2030ปีแล้วนะครับ ซึ่งที่จังหวัดตากเรามีทั้งหมดสามศูนย์ด้วยกันนะครับศูนย์แม่หลาก็เป็นศูนย์หนึ่งที่อยู่ที่อำเภอท่าสองอยางนะครับซึ่งในศูนย์แห่งนี้เนี่ยมีผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมาเนี่ยอยู่ร่วมๆสองมื8น0 0ดพนคนนะครับเป็นศูนย์ค่นข้างใหญ่ในพื้นที่ประมาณพันกว่าไรนะครับก็เขาก็ในการบราิหารจัดการข้างในศูนย์เองเนี่ย โดยเรามีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามาร่วมทํางานด้วยนะครับซึ่งข้างไหนก็จะมีพวกกลุ่มของไม่ว่าจะเป็นทางของสหประชาชาตินะครับแล้วของกลุ่มต่างๆที่มาดูเรื่องสุขภาพดูเรื่องการศึกษาดูเรื่องสุขภาพอ,อาาพนามัยด้วยนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่ภายภายในศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นการทํางานร่วมกันภายใต้การดูความสงบเรียบร้อยโดยที่อการปกครองอําเภอท่าสองยางนะครับจังหวัดก็ดูแลในภาพรวมนะครับค่ะค่ะการดําเนินการในเรื่องของการป้องกันเชื้อโควิดเจ้าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นสถานการณ์ในรอบใหม่นี่นะครับตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาจังหวัดก็ได้มีการประชุมกันหลายรอบครับในการที่จะลงไปเพื่อที่ให้มาตรการภายในศูนย์เนี่ยเพราะเราทราบว่า มีประชากรค่อนข้างอยู่หนานแน่นนะครับแล้วก็เป็นจํานวนมากแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นแล้วก็เป็นเป็นชาวเมียนมาด้วยนะครับการชีวิตก็เป็นอยู่เขาก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็มีความเสี่ยงอยู่ดังนั้นการกำหนดมาตรการในเรื่องของการแยกเป็นโซนเป็นหมู่บ้านเป็นส่วนๆนะครับแล้วก็มีการควบคุมการเดินทาง การเข้าออกไม่ต้องเช่งคัดมากแล้วก็จริงๆแล้วเขาออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือเขาต้องถูกจํากัดบริเวณอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ว่าในพื้นที่ทั้งพันกว่าไร่เนี่ยขอบเขตที่ติดต่อจะโดย ธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นป่าเป็นเขาเนี่ยก็อาจจะมีการลักลอบด้วยนะครับก็ก็ต้องมีการเพิ่มความระมัดระวังก,กันก่อหน้านี้ครับที่สามารถจะทำตั้งแต่เริ่มต้นมาที่เรามีการดําเนินการครับค่ะจากกระแสข่าวที่ออกมาว่ามีการติดเชื้อภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้จริงหรือไม่คะเราได้มีการดําเนินการอย่างไรบ้างคะครับก็มีการติดเชื้อครับโดยเริ่มต้นจากผู้ป่วยนะครับเป็นผู้ป่วยที่เป็น เป็นโรคไตน,นะครับซึ่งคนที่อยู่ข้างในศูนย์เนี่ยมีคนที่จะต้องออกมาพอกไตที่โรงพยาบาลในอำเภอแม่สอดเนี่ยอยู่4รายด้วยกันนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ซึ่งดูแลเรื่องสุขภาพโดยองค์กรที่เราเรียกว่า i r อนะครับ international rescue committee นะครับก็จะเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มาดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยโดยเฉพาะเลยในศูนย์ทั้งหมดนะครับ ขาก็จะมีโรงพยาบาลที่อยู่ตั้งอยู่ในในตัวศูนย์ด้วยนะครับเ่อคอยรักษารโรคเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าอาการหนักอย่างเช่นฟอกไตเนี่ยเขาก็ต้องรับคนเหล่านั้นเนี่ยออกมาฟอกไตที่โรงพยาบาลที่อำเภอแม่สอดครับแล้วก็สี่รายนี้แหละครับที่เมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ mm. เขาก็ออกไปฟอกไตตามปกตินะครับ แต่ว่าก็สันนิษฐานว่านะครับอาจจะไปปนเปื้อนติดเชื้อจากผู้ป่วยในห้องไตด้วยกันคำนองนี้นะครับแล้วก็กลับมาพอกลับมาก็มาติดคนในครอบครัวแล้วก็ติดคนในโรงพยาบาลศูนย์เจ้าหน้าที่ในศูนย์นะครับก็ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นนะครับจนกระทั่งวันนี้นะครับติดเชื้อเป็นวงแล้วเนี่ยรวมมีผู้ติดเชื้อทั้งสินนะครับตั้งแต่ เสร็จแ,แล้วเนี่ยอตอนนี้119คนครับที่ติดเชื้อครับค่ะตอนนี้นี่คือท่านยอมรับเลยใช่ไหมครับว่ามีคนติดเชือ้อโควิด19ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวจริงรัจริงครับอ,นนอันนี้ติดจริงนะครับแต่ว่าทยอยติดมาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมน,นะครับแล้วก็เราก็มีการทยอยดําเนินการ มาเป็นระยะเป็นผลที่พบไม่ใช่พบตูมเดียวติดทั้งหมดนะครับเริ่มก็เริ่มต้นจากคนที่ว่าเนี่ยพอเราเข้ากลับมาเนี่ยวันสองวันเราก็รู้เรื่องแล้วนะครับว่าเขาติดเชื้อนะครับเขาก็มีอาการไม่สบายนะครับพอวันสองวันเรารู้เนี่ยเราก็มีการทำเขาเรียกโควิทีนคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับไม่ว่าคนในครอบครัวเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลศูนย์ แล้วก็ผู้ป่วยด้วยการญาติพี่น้องในหมู่บ้านเดียวกันอะไ่างๆก็มีการคอลอนทีนนะครับแล้วก็มีการตรวจเชื้อไล่ตรวจเชื้อกันเป็นเป็นรอบๆอบนะครับเป็นกระทั่งมีการตรวจเชื้อเชิงลุกด้วยนะครับ หลังจากที่เราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็มีการฟูกลมตรวจเชื้อเชิงลุก2 0 0 0กว่าคนนะครับที่เราคาดว่าจะอยู่ในระแวกบ้านที่เขาเป็นญาติพี่น้องเขาอะนะครับก็ทยอยทยอยติดเชื้อทยอยพบกันะครับก็ทยอยจนถึงวันนี้100กว่าคนที่ว่านี่นะครับค่ะสุดท้ายก็อยากให้ท่านฝากความเชื่อมั่นของหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลในพื้นที่ค่ะ,ะก็อย่างนี้ครับในในส่วนของการดำเนินการนะครับสําหรับผู้ป่วยเนี่ย เราก็นําเข้าสู่โรงพยาบาลที่เราตั้งเป็นโควร์วอร์ดอยู่ในศูนย์เลยนะครับศูนย์พักอิงซึ่งมีจํานวนเพียงพอนะครับมีเรามีร้อยกว่าเตียงนะครับแล้วก็ถ้าอาการน้อยหน่อยเราก็จะมีที่เราเรียกว่าเป็นซ i นะครับเป็น Community ้ไอโซเลชันะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่นั่นนะครับคนป่วยก็ทยอยหายเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็จะมีที่กักตัวสําหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับซึ่ง ขณะนี้เราก็มีผู้สมัมผัสเสียนสูงที่รอตรวจเชื้ออยู่ร่วมๆประมาณสักแ0คนนะครับที่ยังคงต้องกักตัวต่อไปแล้วก็ตรวจหาเชื้อกันอีกนะครับแล้วก็ในมาตรการเชิงรุกต่างๆนะครับที่เราจะต้องปูพรมตรวจอีกแล้วก็มีการล็อกดาวด้วยนะครับล็อกดาวโซน ข้างในหนึ่งพันกว่าไร่นี้เนี่ยที่มีประชากรอยู่สองหมื่นกว่าคนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นเป็นเป็นบล็อกบ้านนะครับเป็นบล็อกบ้านเป็นโซนๆแล้วก็ในแต่ละโซนเนี่ยเราห้ามเคลื่อนที่ข้ามโซนนะครับ มเีเราตั้งเป็นเหมือนกับผู้ตรวจที่เขาเป็นคนกลุ่มบ้านเขาเองเนี่ยนะครับเป็นคนตรวจตราดูกันเองแล้วเราก็ดูในภาพรวมโดยฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดของอำเภอนะครับลงไปดูด้วยนะครับค่ะห้า,ามห้ามโซนนะครับเพื่อที่จะว่าถ้าเกิดมีการติดเชื้อแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ลุกลามไปไกลซึ่งเราใช้จะใช้มาตรการนี้ตึงต่อไปนะครับไม่ไม่ว่าจะเจอผู้ป่วยหรือว่า ไม่เจอผู้ป่วยแล้วก็ตามเนี่ยนะครับก็จะเป็นมาตรการที่ที่จะทําให้ขีดวงของการติดเชื้อให้มันให้มันน้อยที่สุดนะครับอ <Reaper. S 1> ันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราได้ไดําเนินการในช่วงนี้นะครับก็ให้ความมั่นใจได้ครับว่าในการควบคุมนะครับตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมโซนนิ่งที่เราควบคุมน่าจะอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการทยอยกับจะทยอยพบที่ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นไปตามการ ที่เรากับคนสัมผัสเสี่ยงสูงเอาไว้นะครับแล้วก็มีการตรวจเจอเชื้อเป็นระยะครับขอบคุณข้อมูลนะคะจากท่านพงรัตน์พิโรัฐค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตากที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของเราในวันนี้ขอบคุณมากนะคะท่านขอบคุณมากค่ะค่าสวัสดีค่ะก็เรกว